จ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับป้าจ่อยอีกแล้ว พาน้องวาสนามาไง มาซอยมาใส่นี่ มาใส่ชุดจ้า จ้านะแม่ จ้านะแม่ ยิ้มอยู่บ่หุบนี่ จ้า งามๆ สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาจอบน้องน้อย น้องเอ้ยบิวพี่น้องเนาะ น้องหยังวะ น้องมินนี่บ่ หรือเจนนี่วะ
เจนนี่
เจนนี่บ่ บิวตี้เจนนี่บ่ ไปใช่ดิ จ้าก่อน จ้าก่อน จ้า ยันพอไปปะบ่ จ้า งามๆ นะแม่ มาหาทองบ่
ชื่อหยังก็เนาะ ชื่อตำกล้วยเนาะ ตำกล้วยขึ้นไปสู่กันกินเนาะ
โอ้ย
มีแต่เท่านี้นะ <laughs> ชื่อพี่สัง
โน้ยจ้ะ โน้ยจ้ะ ตะตุงตุง ตะตุงตุงตุง ตะตุงตุง ตะน้อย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 
เบิดคัก
น้อยน้อยน้อย พอโรงพยาบาลนี่บ่ อันเฮาพาปู่มานะ เฮาไปตอนนั้นคือโค้งไกลเลยบ่
อยู่มุม
จ้ะ อายป้าลุงนึกว่า บ่อายป้าลุงเขาดิ ป่า ป่าลงไปเลาะเมืองป่ะ เดี๋ยวขึ้นไปหาทองอยู่เทิงเนาะ บ่มีไผแน่เด้ มาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิปรับคลิปมันก่อน เดี๋ยวขึ้นหาทองเทิงเนาะลูกเนาะ กูขอเจ้านับใบจูน
เบิดเงินน่ะ ชื่อ
พอบุญนับใบจูนขวดขวด
เบิดอันนี้
จุจ้าไหนพอ
สบายดีก่อน เบิดกัน
พาลูกสาวเพิ่นมาวัดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ มาหาน้องน้อยเอ้ย มาจอบน้องน้อยเลย จ้าก่อน จ้าก่อน จ้างามๆ ก่อน อ่ะ พี่น้องลงมาแต่พ่อบุญก็ซื้อตำกล้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ อาสิให้เพิ่นได้ <laughs> ก็จะอะไรลูกใหม่ก็จะ <laughs> ก็จะไหวมาเยี่ยม
ซื้อกินเองแน่นี่นะ ซื้อไปฝากเลย ว่าจักสิซื้อหยังเนาะ เพราะว่าตามที่เห็นก็คือ
จ้า
ปิ้งหมูก็ไม่ได้อยู่ ปิ้งปลาเผา
โน่ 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 บ่เอาแล้วลูก
ได้หั่นหลุม
ຮ້ານແພນນະ.
ມັນຮ້ານໜຶ່ງເດ້ ສາເລັງ.
ຮ້ານເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ ຄົນລະຮ້ານ ຮ້ານແພນ.
ອ່ະ ພໍ່ຈັບໃຫ້.
ປາເນັ້ນ ປາເນັ້ນໄປເລາະເບິ່ງ ພັນປູພັນປາ.
ເນາະ ໄປເບິ່ງກັນ.
ມາ ມາ.
ອັນນີ້ປີ້ງໝູ ປີ້ງປາ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າຮ້ານນີ້ບໍ່ມີຕຳກ້ວຍເນາະ. ປີ້ງໄດ້ນີ້ນະ.
ແຕ່ແຊບຢູ່ເດ້ພໍ່ເອີຍ.
ເນາະ ຫອມແທ້ນີ້.
ນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ແຊບແລ້ວນະ. ມັນຊວດ
ໆ ກິນກັບຕຳກ້ວຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ອີພໍ່ຄື
ກິນກ່ອນ
ອຸ່ນ.
ໃຫ້ມັນຮ້ອນໆເນາະ. ໂອ້ ຄັກເລີຍ. ຮັບສະໝັກຄົນງານຢູ່ບໍ່? ຮະ?
ມີເງິນເດືອນໃຫ້ເດ້ເຮີ້ຍເນາະ.
ເອີຍ ຂາຍປີ້ງໝູກໍໄດ້ເລີຍນີ້.
ໂດຍ ຢູ່ເບີບໍ່ລະ?
ເອົາໄດ້ ເອົາບໍ່ເຂົ້າໜຽວນະ?
ຮະ?
ເຂົ້າໜຽວໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ຍັງຢູ່. ມີຄົນກິນນຳຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ໂອ້ຍ ຍັງແຫຼະ ລູກ.
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້ ປີ້ງກ່ອນໄໝ້ ໄໝ້ກ່ອນສຸກ.
ປີ້ງໝູແຮມຄັກຈ້ຳ.
ຫຼຸດລາຄາເລີຍ ພິກເອງ.
ແຖມ ແຖມ
ເຮີ້ຍ ຄັກແລ້ວ ເຮົາແຖມຖົງຢາງ.
ເອົາແຖມຖົງຢາງ ແຕ່ລາວບໍ່ແຖມ ລາວກໍໃສ່ໃຫ້ຢູ່.
ແມ່ນແຖມຖົງຢາງອະນາໄມເດ້ເນາະ. ຖົງຢາງນີ້ຕ່າງກັນເດ້ ເພິ່ນເອີ້ນຕ່າງກັນເດ້ ເມືອງລາວນີ້.
ແພງເດ້ຕົງນັ້ນເດ້.
ຕົວນັ້ນແພງເນາະ.
ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນຊິຄິດວ່າຖົງຢາງນີ້ ເພິ່ນຊິຄິດວ່າຖົງຢາງອະນາໄມເດ້.
ໂລໜຶ່ງບໍ່? ໂລໜຶ່ງ 25,000.
ເອົາ 25,000 ກໍໄດ້.
ວ້າວ ຮ້ອນໆເລີຍເນາະ.
ເອີຍ ຜູ້ບ່າວບໍ່ນີ້?
ບໍ່ນີ້ນະ.
ລູກເຂີຍ ລູກເຂີຍພໍ່ ລູກເຂີຍ. ມຶງແນວຜູ້ສາວກະ ເອີຍ ມຶງແນວຜູ້ບ່າວກະ ອາຍບໍ່ນະ? ອາຍຜູ້ສາວເດີ.
ຮ້ອນໆເລີຍເນາະ ຮ້ອນໆເຫື່ອມເລີຍນີ້.
ปิ้ง 25,000 กีบพี่น้อง แต่กี้นี่ตั้งแต่เงินซันเฟอร์นี่เท่าไหร่แม่ค้า 15 ตอนนี้มันเงินเฟ้อเนาะ มันบ่ได้ได้เลย
กินบ่ลูก
อยากบ่ลูก
พริกเอาได้ติ
พริกเอาพ่อค้า บ่แม่น
ลูกค้า ลูกค้าคือกัน
เราสิแถมถุงนะ
ฉันเราบ่แถมได้ติ
ฉันเราบ่แถมนะฮะ ลูกค้านี่
เย้บ่ลูก
ตัวนี้เนาะ มันสุกเนาะ คักเนาะ
พริกเอาโลด
โอ้ ขายบ่ได้นะ สิขึ้น โดนอยู่ตัวเนาะ
ตัวนั้นบ่สุกง่ายบ่ตัวนั้น บ่ ตัวนั้นจะบ่เอาวะ
สุก
ตัวนี้สิสุกอยู่
ได้อยู่นะ ยังเหลือตัวนี้หน่อยเดียวนะ บ่สุกเนาะ
ยังหน่อยเดียว
มันก็สลัดนะ
ไปใช้ละฮะ
เฟ้อบ่
หาผู้บ่าวบ่นะ
ผู้ชายในฟูนวลนี่นั่นแหละ แม่นหันเราบ่นี่ฮะ
ไปไทยแล้ว
เอ้า
เออ ฮะ นี่ต้องผู้ชายว่าอันนั้นบ่ จะได้เพียง
เข้าไปเด้อ
เรื่องได้ยัง พวก
โอ้ ลาวหันหน้าอยู่พุ่น
เอาหูเขาตาลูก เอาครบแล้วบ่
นี่เรา
<laughs>
สูตรนี่ไงไว้เนาะ
สูตรนี่ไงไว้
กว่าคนฮอดปีอันนั้นอีก บ่ลูกบ่เวียดยังบ่ซ้ำนี่เนาะ ฮอดปีปลายแล้วนะ อันนี้ ใช่ดอก อย่าไปยอมน้องเด้อ นั่งลง นั่งลง ลูกหลานนั่งลง
บ่ได้
ใช่ดอก โห น้องไปเมืองน้องไป เมืองน้องเด้อ
เฮ้ย
อันนี้ก็หอมห่วยห่วยแท้
โอ้ ได้ตำหมูก็โอ้แม่น
ตำหมู
ได้ตำกล้วยกับตำปิ้งหมูมาสู่กันกินนี่ได้ ข่อยท่าน
โอ้ แม่น้องทูจ้า
ท่านได้กินข้าวอะนะ
ลิ้นมือแล้วตอนเช้า
บ่ บ่ซี่นี่คือคล้ายว่าชื่อมาฝากแล้วยังหมูมากิน
เออ ชื่อมา
ชื่อฝากเจ้าของนะเบิ่งนี่
ชื่อมาให้เจ้าของกิน เดี๋ยวมากินอยู่นี้
แงะ แงะ
เป็นว่าเป็นคนอยากเนาะ
ใช่ ใช่
เออ ยันว่าอย่างเนาะ
จะมากับไผสองเงิน
เขาชื่อมากินกัน เขาว่าแบบนี้เนาะ มา มา
เออ
เดี๋ยวเรานั่งก่อนเนาะ
ฮะ บ่
คือแม่บัดนี้เนาะ
คือแม่บ่
ตอนนั้นน่ะบ่ฮู้ว่าคือไผตอนนั้นเนาะ
ป้าจ่อยมาพี่น้อง
สบายดีเด้อเนาะ
เสียแต่
ของน้อยบ่
จ๊ะ นี่เพิ่นว่า อย่าเฮ็ดน้องเด้อ เจ้าอย่าเฮ็ดน้องเด้อ
ห้องมันก็เต็ม
เฮ็ดอีพ่อ
อย่าเลยลูก อย่าเลย
ถ้าลูกบ่เวียดนะ เมื่อยหอมกะยิกได้บัดนี้ แบบว่าตีแป๊ะเราเด้
ใช่ดอก ใช่ไหม อาทอง ไม่ใช่อาทองนะ
ไป
ออกมาข้างนอกแล้วก็ลิ้นนะวันนี้ ฮะ เฮ้ย จ้าก่อนลูก
เอางี้นะ
จ้าจ้า
เอางี้นะ
จักเดือนนะ
2 เดือนกับ 20 กว่ามื้อ
เบิ่งโยนใจหัว
ตัวน้อยๆดิ
เบิ่งโยนใจหัวน้องเด้อ
ช่ำเก่า
เนาะ คือว่าเหิงเติบเลยเด้
เหิงเติบบ่ 2 เดือนปลาย
อยากได้ยังน้อย
ผู้เจ้าเห็นลูกเจ้าว่าจะได้คุยอยู่บ่
คุยอยู่
ตาเบิ่งคู่มื้อ
ยังน้อยอยู่ อย่าเด้อลูก อย่าเด้ อย่าเด้อ อีหล่าอย่าเฮ็ดเด้อ
แต่ว่า แต่คือเฮาเห็นลูกเจ้าได้นี่ กลัวเฮาลูกบ่าวเวียด ลูกบ่าวเวียดก่อนนี่
น้อย
จ้า
โอ้ บ่ใหญ่บ่
น้องเจมมี่ได้ น้องเอ้ยบิวนะ
แม่น
น้องเจมมี่ว่ะ
แต่ทองกับป้าบุญนอน
เจ้าน้องยังเจ้านะ น้องมัชนานี่
ที่แล้ว ลูก
ชนะ ชนะ
มันบ่ได้นอนนะบ่าวบุญ
แล้วเฮาได้เล่นน่ะ บัดเวลาเพิ่นตื่นน่ะ
แล้วเพิ่นตื่นเฮาก็เอานมให้กิน
ตอนนั้นบ่
บ่ไห้บ่ฮ้องแท้เนาะ
ผ้าเพิ่นยังเอา เฮาก็ปกไว้
ง่ายๆ เด้นี่นะ
เฮาก็เฮ็ดได้เท่านั้นแหละ เวลาเพิ่นถ่าย
เฮ้ย เอ้ย
เพิ่นยังแล้ว
คันเว้านำแล้วก็เบิ่ง
เพราะว่าเฮาเฮ็ดไปกว่านั้นก็บ่จักความเฮ็ด มีแต่ให้แพทย์ให้หมอเพิ่นนะ แม่เพิ่นก็เที่ยวมา
น้อยแน่นๆ เนาะ น้อยแน่นเต้น
ลูกเฮาใกล้ชิด
เฮ้ย อย่าดื้อดิ บ่ดื้อลูก บ่ดื้อ
นั่น นั่น
กินเรียบร้อย
บ่ได้อยู่นำกันจักดิ หือ ขึ้นเด้
ข่อยเด้
เจ้าต้องกินบ่
เนาะ ขายทั่วเดียว
แนมมึงคักแท้ เอาบ่ลูกน้อง เอาบ่น้อง ยิ้มบ่ ยิ้มบ่
โอ้ แข้วโป่งแล้ว
โป่ง โป่ง
เริ่มคันแข้วแล้วนะ
ข้างล่างเล่มหนึ่ง เทิงเล่มหนึ่ง
เนาะ ลูกบ่าวเวียด ทั้งอยากดม ทั้งอยากหยิกนะ เด็กน้อย
เบิ่งให้หน่อยไป
โอ้ย
เออ
สบายดี
ห่วยดิ
ทางนี้
แต่อยากสบาย
ขนาดไปเอาทองมา
เจ้าเห็นบ่ลูกอันเจ้าเห็นบ่ยายที่ว่ายายผลิตนาง
ไปไหม ไปไหม ไปไหม
สวรรค์เนี่ยได้ผมสั่งได้
อย่าลักนางเงินห้วย
เบิ่ง
แล้วพ่อลูก
ได้ลูกแล้ว ใช่ ไปเบิ่งไป
น้องชายนี่เพิ่นนี่เพิ่น
เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้
เอาขาตั้งมา
ตื่นบ่ เอาเบิ่ง ไปเบิ่ง
เจ้าสิไปไสเดี๋ยวนี้ ตื่นบ่ให้เจ้าไปนะเดี๋ยวนี้ เจ้าไปนะเดี๋ยวนี้
น้องไห้นะ น้องไห้นะ นั่นน้องไห้ได้บ่นะ
39 เอ้ย 309
หั่น ไปขันไว้ยังไง
ลงมา
ไหนฉันเมือบ่
ไปนะพี่
ใช่ ไปเบิ่งดูใช่ ไปเบิ่งดูใช่ เออ นั่นแหละ ไปเบิ่งดูห้องดำ
อยากไปหาอาได้
เนาะ โคตรดินี่
เบิ่งก่อน ไปช่องเบิ่ง
น้องไห้ได้บัด มา น้องไห้นะพุ่นน่ะ
เบิ่งน้องไห้พุ่น
น้อยแต่แข็งกระแลกก็ได้เพิ่น
บ่ได้เป็นเลย จ้า
นี่เด้ เฮาก็ดึงเอาละ
หยังแหน่ เห็นโทรศัพท์
ดึงเอาเว้ย
แม่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น บอกว่า
ได้นอน
หลานค่อยได้นี่
จ้านะแม่ จ้านะแม่
จ้า
จ้า งาม
อ่ะ เธอจ้างามเลยจ้า ป้าลุง
คิดฮอดบ่
คิดฮอด
ข้อยไปอยู่ห้องแอร์โดย ไอออก ออก ออก เดี๋ยวออก
แม่ลูกอ่อนได้พักอยู่บ่ ได้พักอยู่บ่
เรื่องของมันแหละ
ผู้เสี่ยวกัน โพดโพแหละ
ให้มันนอนอยู่ มันนอน เมื่อยคร้านเว้านะ แม่ได้กินข้าวยัง ข้าวบ่
เออ เอาไปเลย
กินข้าว
ใช่ ใช่
มึงจะไปกินตอนใด กินยา
เฮ้อ ใช่แบบนั้นแหละ ทางนี้ก็ได้
แม่แกง
ใหญ่มาแล้วตัวจมเนาะ
โอ้ ใหญ่หรือน้อย
ไวพร้อม ไปไวพร้อม วิ่งเลยแหละ
อันนี้นะ
บ่ได้เห็นมันแต่โดนนะ
มื้อนี้ได้ยินเสียงประตู ไปหาเพื่อนนั่น ไปหาเพื่อนอยู่ดงลิงอะเด้ ก็เลย เนี่ยนะ เห็นหน้าใช่ไหม
ปล่อยเด้อ ปล่อยเด้อค่ะ
โอ้ย ไล่บ่ทันแล้วเจ้า
ไปจับเอาที่ได้ไหนเก่าไปได้
เขาพูดเพราะว่า
กิน
ดื้อเลย
หนึ่งมันน้อย หนึ่งมัน
หาน้องบ่นี่
เออ เอาไปพุ่นนะ น้องชาย เอามาให้ไอ้กิน ไปไว้เตียงสบายก็ได้
ค่ะ
หาจับมือไว้เททุกอย่างกันค่ะ
พุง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 เนี่ย อ่ะ ทองได้ยัง อ่ะ ทองได้ยังในกระเป๋าแล้วนะ ขโมยไว้ ขโมยไว้
เต้น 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 เต้น
ไง ยิ้มนะ บ่ได้ฮูบได้ดีใจได้ออกมานะ อยากขี่รถได้
เต้นเล่น
ใจเอง
เต้นเล่น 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 เต้นเต้นเล่น เต้น มักเลย
ไอ้ทองอุ้มเมียน่ะกะให้จนนั้นน่ะ
เต้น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 
ใช่น้องเลยน้องนะ เห็นน้องจับ
โอ้แม่ แม่มันสิอยู่
นี่ น้องๆ ก็บ่อยู่
เบิ่งดู เบิ่งดูกระเป๋าทองมีหยัง มีหยัง มีหยัง คนเบิ่งดู
กระเป๋าเป่านี่ นี่ กระเป๋าเป่านี่ บ่มีหยังนี่ นี่ เอาบ่
นี่เพิ่นนี่
มา ของตน
เนี่ย โอ้ย ขนตานะ
โอ้ย แพงอยู่กู เห็นในติ๊กต็อก โอ๊ย อมยิ้มเป้ยๆ อยู่ละอันกู
ดีใจได้มาวะ
ไปยิ้มด้วย ยิ้มด้วย
อันยิ้มหวานๆ ยิ้มหวานๆ ให้ได้ลูก ยิ้มหวานๆ อันยิ้มหวานๆ ยิ้ม
ยิ้มหวานกัน อันแขวสองเล่มนะ
เออ ยิ้ม ยิ้มแขวได้ ยิ้มเลย ยิ้มให้เห็นแขว ยิ้มเห็นแขวเลย ยิ้ม
ยิ้มแน่
มื้อเช้านี่อยู่กับพ่อ มื้อเช้านี่ลงใส่บาตรเบิดทุกคน
ยิ้มแขวให้เขาแน่
ขึ้นไปเพิ่นก็อาบน้ำให้ลูกคนเดียวหน่อยได้ เออ จักความอยู่เด้ว่ะ มาใจเชื่อให้ลูกมาข้างหน้ามาข้างหลัง เสือที่ชมมาได้อ้วนคอไปด้วย
ไม่หัวนะ เอาได้ไหม เอาได้ไหม
ป้อนเพิ่นนะ ป้อนเข้าตู้ได้
เอามา อาสิปอกมักสีดาให้มา
มา มา
กินหมากส้มบ่ลูก ลูกหมากสีดา หมากสีดาดีกว่าเนาะ หมากส้ม
หมากส้มมันเปื้อนนะ หมากส้มมันเปื้อน
เปื้อนนะลูก
มาพี้ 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 มาพี้
ปิดในปากนะ ปากว่า
เช้านี้ซื้อหมากข้อแล้วให้อาทิตย์มื้อเช้านี้
เออ แล้วหมากข้อมีเลย ยังบ่ทันได้กินจ้ะ
กินแล้วลูก กิน กิน เอาน้ำมาก่อนก็ได้จ้ะ
ใช่ อยากได้บ่ เดี๋ยว เดี๋ยวให้อาลองให้ก่อนลูก อาลองให้ก่อน เดี๋ยว
อาหันให้กบๆ หน่อย
แป๊บนึง
ตาย ดื้อคือหยัง
ไป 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 เอา
โน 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 โน
แต่อา
ที่อยากจะนั่นนะ บ่ได้ออกง่ายดอกเจ้าแบบนี้นะ
เจ้ากระป๋องน้อยดีกว่าให้หลานกะ
บ่น้อยมันสิหลุดลงคอ
หลานข่อยมักใหญ่
ใหญ่บ่
จ้าก่อนลูก
จ้า นี่งามก่อนลูก
จ้าก่อน จ้า
จ้า จ้า บอกก่อน
แพงกัน อาจ้า
จ้าก่อนลูก จ้าก่อน
บ่ได้จ้า บ่ได้เจอ จับคอห้าวลูก ไห้บ่ไห้บ่ฮู้
คือเห็นแม่เอ้ยชาย แม่เอ้ยชายไปทางไหนแล้วมัน
ไปเฝ้าหลาน
เอาหลานน้อย
เออ
สลับกัน ตอนแรกนั่นข่อยมาข่อยเปลี่ยนแม่อ้วน เปลี่ยนแม่อ้วน ข่อยไอบัดนี้
ใช่นะ
ไอแต่โดนได้ยังบ่ได้เซา ข่อยก็งดคือกัน แต่ข่อยอยู่ห้านไอไว้ว่า เป็นบดนะ เฮาบ่ได้ไอตลอด เป็นบด
นะ แบบมันบ่ได้อันนั้นดอก มันเป็นแบบว่า
คือมีหยังติดคอ
เออ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินนี่ กินนี่
หนังกรอบเลย
กินนี่ กินนี่
อ่ะ ป้อนอาเลย ป้อนอาเลย อ้าย ให้มือจ้อยป้อนเลย เจ้าของไหนสิได้กินนะ
ป้อนผู้ป้อน
อ่ะ ป้อนอาเลย ป้อนอาเลย กินได้ลูก อ่ะ หำมัมมา เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง เหนื่อยเฉยน่ะ อุ้ย อุ้ย กินได้ลูก กินได้
เสือคนถ่ายไว้แล้ว พ่อบุญวะ
เออ เสือแฟชั่น
เสือเซ็กซี่เนาะ
คืออะไรมันใช่เนาะ กินได้อ่ะ กินได้ เออ เออ ว่าคนเฒ่ากว่าทืบตีนเลย
คนเฒ่าอ่ะนี่ คนเฒ่าอ่ะนี่นะ
หิวไง
เออ เดี๋ยวมันหิว เอ้า ตกเลย
เอาลูก
อีเด้ เพิ่นสิได้เห็นเพิ่นยิ้มได้ เออ เฮ็ดสิติเอาไปให้กะเบิ่งนี่ซื่อดู
ตาลอย
เฮ้ย เฮ้ย
บาดเดี๋ยวนี้ป๊าด
เฮ้ย เฮ้ย เต้นให้เจ้าเบิ่งพร้อม
เบิ่งอาจะเอากระเป๋าออก
มาเยี่ยมคนนั้นป่วยหรือว่า ป่วนอันนี้ ป่วนอันนี้
อันนี้บ่แม่นป่วยตัวนี้ แบบหยังนะ อันวักนะเว้าคือนี่นะ คนป่วยก็อีกแบบนึง อันนี้บ่แม่นคนป่วย นะลูก อันนี้แบบว่าเล่น
คนโสดบ่เมื่อคืนนี้
เล่นแบบม่วน ให้คนโสด
ตาเสือแดงๆ
โอ้ย เมียเรานั่งอยู่พู้น เมียเราท้อง 2 เดือนน่
ะ
บ่
เจ้าเห็นบ่เสื้อสีฟ้านี่
บ่เห็นแล้ว
เนาะ เขา
บ่ได้มีข่าวจาก
คือบ่ได้เห็น
ยังแล้วเว้าเรื่องหยัง คือว่าอีหยังกันเป็นตาย้านแท้
เอ้า นั่นแหละเบิ่งแน่ อันลงใส่บาตรแล้ว
โอ้ย ยังเว้าพื้นแต่เว้าแต่เรื่องผี ปิดไฟบัดนี้ ไฟอันปิดเบิด เปิดหลอดนี่มัน <laughs> ตื่นบัดนี้ บอกว่าบายกูบ่ได้เฮ็ดเอา กูตื่นเด้อลีว่ะ เพิ่นเว้าเรื่องอันผีแล้ว เพิ่นอยู่เฮ็ดงานอยู่ เฮ็ดเวียกอยู่นี่เด้ เพิ่นเจอเวลาเข็นศพเข็นหยังไป แบบว่านี่แหละ มันเจออันพวกอันที่ผูกคอตายกันกับเพิ่นว่า บายบาย
ผู้ไม่ไหวเสาเงิน
เจอผีเหี้ยนบ่หั่นน่ะ
เออ ผีเหี้ยน
นี่หยังผีเหี้ยน
บายบาย อันเจ้า อันนี้ โอ้ย หลานเอ้ย ลูกอีตาบุญตุ้ย ลูกอีตาบุญตาโทษ บ่ได้ไปกับน้องตูนบ่มื้อนี้นะฮะ
น้องตูนขี่มอไซค์ไปกับน้องยาว
<laughs> ว่าวาสนาไปเลย น้องตูนไม่ได้ไปบ่ลูกบ่
ช่างเดยิ้มมันน่ะ
คือบ่เอาน้องตูนไปนำแน่ลูก
บ๊ายบาย
น้องตูนนั่นพ่อเจ้านะ เอาน้องตูนพ่อเจ้าไปนำแน่เป็นหยัง
บ๊ายบายด้วยค่ะ บ๊ายบายลูก ทุจ้า ทุจ้า เสาเงินแน่ ทุจ้าดูลูก จ้า จ้า
บ่ได้ติลูกอีตา อันนี้ทุเป็น ทุกับทุบาดเดียวเบิดมื้อเลย มันสิทุหลายเทื่อ <laughs> บ่ได้มีทุหลายเทื่อ ทุบาดเดียวแล้วเลย แม่นบ่ลูกบ่
ว่าเด้อ ยิ้มดีกว่า
เฮ้ย บ่ยิ้ม บ่ยิ้ม
โอ้ย
มันหัวกันเลย บ่ยิ้ม บ่ยิ้ม ไปสอนมันนะ
ยังเดี๋ยวแข้วเพิ่นน่ะ เออ
คันแข้วแหละ
ไปไป บ่ยิ้ม
2 ปีบ่ เด็กน้อยปะ บ่เด็กน้อย
จักได้ ข่อยก็บ่เคยมีลูกจักเทื่อ
แล้วแต่คนดอก
ถามได้นั่นน่ะ ถามผู้เล่าน่ะ
แล้วแต่คนดอกคนงาม
ปีปลายเนาะ
ปีปลายบ่
เริ่มออเนาะ
ออไหมวะ
แต่ว่านี่น่ะ ฮ้องได้อยู่ ป๊าป๊า กับอันแม่น่ะได้อยู่ กับพ่า พ่าน่ะได้อยู่
ฮ้องป๊าป๊าก่อนลูก ป๊าป๊า
มาเด้อ
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ได้อยู่
ฮ้องดู ป๊าป๊า ฮ้องแม่
สอน
ป๊าป๊า
สอน สอนให้ฮ้อง พ่อก็บ่ได้ฮ้องนะ
ป๊าป๊าเร็ว
มีแต่ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ฮ้องคือบิว อันนั้นน้องพิง เอื้อยพิง
กินนมคือเอื้อยพิง ฮ้องคือเอื้อยพิงเรียกติ
บ่ต้องว่าป๊าป๊า พ่อบุญเนาะ
เออ
เอื้อยพิง อันนั้นน้องพิงฮ้อง ป๊าป๊า ผู้เอื้อยบิวกันยัง
อยากกินปิ้งปลา
กินปิ้งปลาบ่
นี่อยากกินปิ้งปลาบ่
ใช่ เป็นยังเจ็บท้องบ่เด่น เจ็บท้องบ่คือบีบ เอ้า คือนอน
โชว์หุ่นดีเลย
แม่นเว้ากับแม่ย่าสะใภ้ซุมื้อ สะใภ้ซุมื้อนี่นะ เออ
แม่นเขา
ขนาดแม่ย่าถามว่าเป็นหยังชายเจ็บท้อง เป็นบ้าบ่ เขานอนอยู่ซื่อๆ ก็ว่าเขาเจ็บท้องว่ะ
แม่นเขาสิแคร์แล้วซุมื้อนี่นะ ลูกชายเขาก็ไปหาเองโลด
เออ
แม่นเขาสิให้ผู้ชายไปหาอยู่มื้อนี้
เอาเรียกป้าป้าก่อน
กับย่าติเหรอ
ป้าป้า อันนี้เลยค่ะ อย่าเว้านะย่า นี่ก็บอก
ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนซะเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย ทุจ้าก่อนเนาะ
จ้า โอเคเลยเด้อ
จ้า
สบายดี เออ
จุ๊ย ผู้ให้อาคิดบัดนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย
เอาดูอ่ะ